เสร็จเนี่ยแหละ ไม่หรอกที่ผมกด skill สามไว้อะ เพราะว่า ผมกลัวมันจะตาย แล้วป่าเฮอออกมาไง นะฮะ แล้วก็เป็นการเพิ่ม
何だというの、
ให้มันยืนได้นานกว่านี้
あなたたちは。もう諦めなさい。
นิดนึง
さて、それじゃあ行くよ、
ช่วยป่าหน่อยเพราะตอนนั้นคือ
おりょうさん。
ドーンと任しとけ。
มันยังไม่ เลือดมันยังไม่ลดถึงขนาดที่ว่าเออป่ามาจบได้อะหมื่นห้านั่นน่ะป่าฆ่าได้นะถ้า แม่งไม่กดโล่ หรือว่าแบบโล่ชิ้นแรกหมดไปแล้วแล้วเหลือเลือดอีกหน่อยอย่างเงี้ยป่าจบได้เลยครับ โอ้โห อันนี้ก็เกินไป
あいつ、食べていいか？
ダメだよ。
โอ้โหตายแล้
おりょうさんの真の力が目覚める。
ว ตายแล้วได้ได้จัดไปจัดไป
そいつはありがたい。
จัดเลยครับ เหลียวมาโอโรซัง
リラックス。
ตบให้ตายนะฮะ ตบให้ตายนะครับ เหลียวมาโอโรซัง
任せ。
ไปฮะ
行くとしますか。
ตบให้ตายนะครับ
はあ、
เออ
行け。
เออครึ่งหลอดปะล่ะ
もう一発
ไม่ถึงครึ่งด้วยเวนเอ้ยเอ้ยถึงว่ะครึ่ง
行くぞ。
我が剣のよ。
หนึ่งพอดี อ่าเกลียด
すぐに殺しますから。
ท่านี้ชิบหายเล
悲しきかな、
ย
悲しきかな。
เกลียดท่านี้ชิบหายเลยเกลียดมาก โอ้โห แกล้งกันปะเนี่ย แกล้งกันปะเนี่ย อ๋อแต่ว่า ไอ้เหี้ย ไม่ไม่มีโอกาสดีกว่านี้แล้วที่จะใช้นะครับตอนเนี้ยไม่มีดีกว่านี้แล้วครับ
最高のカードを君に。
แกล้งกันมาเนี่ย
へいへい、ビビってんのかよーい。
คุณไม่อยากให้ผมผ่าน
いやいや、煽らないでね。
ไม่มีดีกว่านี้แล้วไม่มีแล้ว ทีนี้ก็ ภาวนา ไม่ให้ ฮิจิกาตะซังตาย <laughs> ในรอบหน้า ถ้าฮิจิกาตะซัง ไม่ตาย
行くか。
เลือดหลอดต่อไปก็หมดเลยทันที แกล้งกันมาเนี่ย damage แม่งกระจายล้นอะ
ここが良いわね。
ล้นเลยครับ damage ล้นอะ
剣呑を使っても砕けはしません。我が剣呑よ。
อ้า
悲しきは死。
ไอ้เหี้ย
死は終わり。悲しきかな。
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
悲しきかな。
อ่าขอบคุณโฟทองที่ยัดไปให้ตายเหอะすごいですねฮิจิกาตะซัง อืม อืมเอาให้ตายนะครับ ฮิจิกาตะซังผมใบให้ด้วย อืม
俺が
俺が
新選
新選組だ
ま。
そいつは名案。
คือถ้าถ้ารอบถ้าไม่ตายผมจะรีนะครับเอ๊ะไม่ไม่ดิรีกันไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
突撃。
แต่ damage น่าจะพอนะ รอบที่แล้วยังพอเลยหมับหมับก้อย เอาว่ะลุ้น ไม่ชัวร์เออพอ
行け。剣呑を使っても砕けはしません。
ต่อไป
我はまつろわぬ神。ま、我はまつろわぬ神。
โอ้
高千穂のオロチ。
อย่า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 ได้อยู่ได้อยู่ถ้า
は
ติด
あ。
ถ้าโฮกุติดก็โอเคก็ได้อยู่
イエーイ、ピースピース。
เฮ้ยโอ้โหติดว่ะเย้พีซีพีซ
いやいや、本気で頼むよ。
ี
天田龍が
แง้มเอ้ยไม่ติดโอ้โหนึกว่าประโยคนี้แล้วมันจะติดชัวร์ ปวดหัวเลยครึ่งหลอดครับผม
大陸級破砕機構起動。神格接続。
เอ่อหมีลิน
神格霊気。
หมีลินกับ
我が叫び。
อิจิกตะสั่งตาย
我が嘆き。はあ、
แน่
スクリームエレウシス。本当はこんなもの二度と。
อ๋อ
俺は死なん。
เออจะว่าไปถ้าไม่นับไอ้จะงอยที่ออกมานะ แม่งเหมือน
新選組は不滅だ。
เมลอนสองลูก จริงๆนะ
猫の手。
すぐに
บริการชาร์จเกต
殺しますから。悲しきは死。
ชาร์จเกตอืม
死は終わり。
เดี๋ยวม้าจะตาย โอเคใครนิดรอบนี้ตูจะไม่กด skill ไม่ ได้เวลาเงี้ยน
任すな。
ช่วยรอด
当てになるぜ。
อีกสัก turn หนึ่งนะครับเรียวมะโอเรียวซัง ช่วยรอดอีกสัก turn จะเป็นพระคุณ มากๆเลยครับ
オーケー、振り。そいつは名案。オーケー、振り落とされんなよ。
นะครับ นะ ช่วยรอดอีกสัก
ああ、行くよ。
turn ชีวิตจะดีมากๆ ชีวิตจะดีครับ ช่วยรอดอีกสัก turn หนึ่ง นะฮะโอเรียวมะโอเรียวซัง แล้วมึงก็อย่าเพิ่งชาร์จ gauge ขอร้องล่ะโอ้โหรอบนี้แรงฮะ
今だぞ。
はいはい、分かってますよ。
こそばゆいわね。我が剣のよ。
โอ้โหฮิว อืม
すぐに
เอ้ย
殺しますから。
ตีอีกที
すぐに
เอ้
殺しますから。
ย รอดว่ะ รอดแล้วไงต่อ รอดแล้วไงต่อ อืม อืม อืม
任すな。
ใช้ไทนิสไม่ต้องใช้อะโฮ
風になるぜ。
あいつ、
กุงโฮกุอะไรอะไรสาระ
食べていいか。
ถ้าจะใช้ไปใช้เทิร์นหน้านู่น
あいつ、食べていいか。
ダメだよ。
โอกาสดีมาก อืม ไม่ โห ถ้า ถ้าคลิก็ดี ถ้าไม่คลิเนี่ย งานหยาบมาก
決め、決めるぜ。
ถ้าคลิมีสิทธิ์แตกเลยหลอดนี้
スマッシ
โอ้โห มาคลิดอกนี้ อ๋อ ไม่พอ damage ไม่พอ แต่มีสิทธิ์ได้โฮกุอีก
剣能を使っても砕けはしません。
โลมาแล้ว
ごめんなさいね。
อืม เรียวมาโอเรอซังตาย ตามระเบียบ
悲しきは死。死は終わり。
ว้า
刃は届かない。俺には一切。俺は強い。てめえは死ぬ。
ให้ให้ให้
見せてやるぜ。
クールに。
ไม่ต้องลดแล้ว ดัมมง damage บ้าบออะไรอะช่างแม่งเถอะ
飛べ飛べ飛べ、どこまでだって俺はいける。大スカイネス。
スマッシ
เพื่อโห
我が剣能よ。
รู้ชะตากรรมเลยว่าถ้าใช้ เออดีนะ
大陸級破砕機構起動。神格接続。神格霊気。我が叫び。我が嘆き。
โหแต่ คินโดกิซังเนี่ยจะทนได้แค่ไหน
スクリームエレウス
เออตายเลย
こんなもの二度と。
ちくしょう。すまねえ。ガス欠だ。
ごめんなさいね。
อีกสักทีแตกแน่ ก็ไปรอลุ้นชิงโชคกันหลอดหน้านะครับ หลังกัดไปชิงโชคกันตอนนั้น ว่าจะเป็นยังไง
剣能を使っても砕けはしません。すぐに
ปับปับปับ
殺しますから。すぐに
ปับปับปับโอ้โหเลือดเหลือสี่อ้าวป่า
殺します。
โอ้ my god ป่าเลือดเหลือสี่เอาอ่ะ โอ้ย เก้ป่าเอง ป่าเองเลือดเหลือสี่อืออือ
こそばゆいわね。
อือรอก่อหายก่อนเถอะมึง เจอกัน
我が剣のよ。
โอ้โหไม่ใส่เกาะใหม่เฉยเอื้อแตก
塵になりなさい。
ไอ้ทุเรศเอ้ย ใส่เกาะครับ เตียงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
剣能を使っても砕けはしません。大陸級破砕機構
ยูเอ็ก โหดจริงๆ
起動。神格接続。
โหดจัดจัด
神格霊気。
โหดสุดขิงขิงสุดโหดโหดจริ
我が叫び。我が嘆き。
งๆ
スクリームエル
เอ้ ย
こんなもの、
โหดจริงแม่คนคนนี้
二度と。
ไม่มีใครโหดมากกว่าคุณนางแล้วคุณพระ ไหนวะหนึ่งครั้งด้วย จัด ไป ไม่มีอะไรเสียแล้วใช่ไหม ใช่ ไม่มีอะไรเสียแล้ว เออ ไปเพิ่ม damage อีกสักนิดนึงก็ยังดี อืม เออ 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 เออ
我が剣能よ。
ยังจะฮิวอีกเหรอ
悲しきかな、
โอ้โห
悲しきかな。
เกาะไม่หายอีกโก
こそばゆいわね。剣能を使っても砕けはしません。悲しきは死。死は終わり。
こせばゆいわね。こせばゆいわね。我が剣のよ。大陸級破砕機構起動。神格接続。神格霊気。我が叫び。我が嘆き。はあ、スクリームエレウシス。本当はこんなもの二度と。ごめんなさいね。こせばゆいわね。剣能を使っても砕けはしません。すぐに殺しますから。
แคเบสึ นายรู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังจะทำอะไร นายรู้ใช่ไหม นายรู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังจะทำอะไร นายก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมเพื่อน นายก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมเพื่อน ฉันจะไม่ทนแล้วเพื่อน ฉันจะไม่ทนแล้วเพื่อน เพื่อน ไม่ทนแล้ว ไม่ทนแล้ว ไม่เอาแล้ว เออ เออเออเออ เออ เออ แคปสึ เราชนะแล้วชนะแล้ว เชื่อ